สวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ ในรายการ DiaryBiker นะครับผม โอ้ยเพิ่งสอบเสร็จจริงๆก็สอบเสร็จไปนานแล้วแต่ว่า นั่งเล่นอะไรกันอยู่ กำลังกลับบ้านนะครับ ก็วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์เย่เย่มีความสุขหรือเปล่า <laughs> วันศุกร์ผมไม่เคยมีความสุขอะจริงๆ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปออกหน้าปากซอยกันนะครับ สวัสดีครับผม พี่ไบเกอร์ทหารนะครับ โอ้ ผมว่าเสน่ห์ของมอเตอร์ไซค์ก็คือ เรารู้จักคน ที่เราชอบในสิ่งที่เดียวกันเราชอบในสิ่งเดียวกัน เรารู้จักกันโดยที่แบบเราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนอะ คือมันแปลกอะ คุณลองคิดดูว่า เราแบบขับรถไปจอดติดไฟแดงที่ไหนเราสามารถชวนคนข้างๆเราคุยได้อะ คือขับมอเตอร์ไซค์มันดีอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบ ถ้าเป็นรถยนต์คือเรานั่งอยู่ในห้องโดยสาร ของตัวรถ เปิดเพลงฟัง การที่เราจะคุยกับคันข้างๆได้นี่เป็นอะไรที่ยากมากนะถ้าหากแบบ เราแบบ ไม่รู้จักกันจริงๆ เดี๋ยวผมขอเลี้ยวซ้ายหน่อยนะครับ ขอไปตรงกลางนิดนึงโอ้โห ผมจะไปไงวะ ผมไปบ่ได้นะเนี่ย โอ้จริงๆผมไม่อยากเข้าใกล้เลยเนี่ยรถคันใหญ่ รถเมล์รถอะไรอย่างเงี้ย เสียวเกิดอุบัติเหตุ แบบ เราแบบต้องเข้าไปติดใต้ตัวรถอย่างเงี้ยแล้วแบบรถมันไหลมาทับอะไรเงี้ยเฮ้ยอันตราย พี่กระจกมองซ้ายพี่พังอ่ะพี่มองไงอ่ะ อาจจะโดนเฉี่ยวมานะ แต่ว่า อยากจะรู้ว่าพี่มอง ถนนด้านซ้ายได้ยังไงเนี่ย Honda Biro นะครับกระจกซ้ายพี่พังแต่ว่าพี่เปลี่ยนเลนด้านซ้ายพี่แบบจะแบบเลี้ยวซ้ายอะไรอย่างเงี้ย พี่ดูยังไงวะ <laughs> แปลกดิ รถมันติดติด เดี๋ยวผมขอเลี้ยวขวานิดนึงนะครับ โอเคนะโอเคครับขอไปหน่อย เปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งก่อนเลี้ยวนะครับ คือตอนนี้มีหลายคนมาคอมเมนต์นะ แต่ว่าผมไม่ว่างตอบจริงๆเพราะว่าช่วงนี้มันสอบ ขออ่านหนังสือขอทำธุระอะไรปั๊บถ้าว่างเนี่ยผมมาตอบนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ตอบหมดหรอกเพราะคอมเมนต์มันเยอะก็อาจจะคัดมาตอบสัก 2-3 คนนะ เอ้า อะไรวะ ก็ใจเย็นๆครับพี่อย่าเพิ่งบีบแตรไล่ผม นะครับ เหมือนได้ยินเสียงสี่สูบอยู่ข้างหลังนะ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น CB ไม่งั้นก็ CBR หรือเปล่า <laughs> ฟังแค่เสียง นั่นไง CB 650ขอทางหน่อยนะครับผม เสียงสี่สูบมันหวานจริงๆอ่ะ <laughs> อยากได้ รถใหญ่ผมไม่อยากเข้าใกล้ <laughs> อันตราย ยิ่งในกรุงเทพรถมันยิ่งแบบขับเบียดกันอยู่อะไรเงี้ย ขอขับเร็วนิดนึง แซงขึ้นมาไม่อยากอยู่ใกล้นะครับ ไม่อยากตามตูดว่าง่ายๆพี่ใจเย็นพี่ บางทีผมอาจจะไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะแบบมันแบบกระทันหันอะไรเงี้ย แบบเราคิดแบบฉุกเฉินแบบเฮ้ยแบบนี่ต้องเลี้ยวซ้ายนะประมาณเนี้ย แต่ถ้าแบบเปลี่ยนเลนแบบอะไรอย่างเงี้ยช้าๆแบบคิดทันอะไรผมอาจจะได้เปิดนะ คือมันมีจังหวะที่หักหลบอะเนี่ย เอาเนี่ย โอ้พี่ เนี่ยอย่างเนี้ย มันก็อย่างเนี้ย GS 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 1,200 GS 1,200 เย็ดเค อยากทักทายพี่แกเหมือนกันนะแต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ทักเพราะว่าแกก็ พ่วงข้างมาเยอะเหมือนกัน หมวกคุ้นๆไว้เถอะ ไฟยังแดงอยู่นะครับ ขอขึ้นไปหน้านิดนึง ขอเข้าซ้ายนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งแซงมา มลภาวะเยอะมาก รถแต่ละคัน รถกระบะก็ไม่อยากเข้าใกล้นะ บางทีแบบ รถเขาสูงอะ แฮนด์เราอยู่ตรงล้อพอดีก็แอบเสียวๆยิ่งแบบใครที่แบบว่า ทำซุ้มล้อ ยื่นๆเนี่ยแบบเนี่ยยิ่งไม่อยากเข้า ให้พี่แกไปก่อน ใจเย็นพี่ไปเลย ถ้าผมเห็นไฟเลี้ยว <laughs> โอเคให้ไป นะครับ ก็มีน้ำใจต่อกันบนท้องถนนนะ <laughs> ผมพยายามย้ำเรื่องนี้มากเรื่องมีน้ำใจเรื่องกฎจราจรอ่ะ เพราะผมเห็นว่ามันสำคัญ นั่นไงพอพูดปุ๊บมาแบบล้อยื่นเจอเลย นะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยติดหนักมาก เอ้ย what the fuck man นี่มันวันอะไร ทำไมมันติดบรรลัยขนาดนี้ คุณคิดดูสิ ถ้าหากว่าผมใช้รถยนต์ วันนี้ผมจะต้องติดถึงบ้านกี่โมง โอ้ไม่นะ โอ้แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ทำไมเธอถึงจอดไม่ตรงเลนล่ะแม่สาวน้อย มันเกิดอะไรขึ้นหรือแม่สาวน้อย บางคนนี่จอดสกินเลนมากเลยนะแม่สาวน้อย กินเลนมากเกินไป มันก็ไม่ดีนะแม่สาวน้อย มันมุดลำบาก เราต้องเบี่ยงไปหาคันข้างๆเพื่อที่จะหาช่องไป แม่สาวน้อยรู้บ้างไหม มันลำบาก ป้ายทะเบียนพี่หายไปไหนแม่สาวน้อย ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้มีแต่รถป้ายแดง ป้ายแดงคันนี้มาจากสิงห์บุรีด้วยแม่สาวน้อย มาไกลเหมือนกันนะนี่ อันนี้ก็ป้ายแดงกรุงเทพมหานคร นี่มันยุคอะไรกัน ทำไมมีแต่คนออกรถใหม่ๆทั้งนั้นเลยใจเย็นๆพี่ โหพี่บรรทุกของมาขนาดนี้ พี่ใจเย็นๆกูจะทำเสียงหล่อทำไมวะเนี่ย เลอะเทอะแล้วกู ไอ้ยะชิชะเฮ้ย ไม่อยากอยู่ใกล้รถเมล์เลย โหขาพี่เกือบชนรถแล้วเมื่อกี้ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ก้าวไปบอกรถใหญ่นะ พี่ใจเย็นๆพี่ ขอโทษครับ ผมไม่อยากเข้าใกล้พี่คนนี้เลย4กช1885ดูพี่ขับสิ โอ้ พี่สาวน้อย <laughs> ดูพี่แกขับสิ ดูพี่แกแซงสิ โอ้ รถชนกันผมไม่สงสัยเลย พี่ไม่ต้องรีบ อ้าว ใจเย็นๆกันนะครับผม อ้าวจอดกันทำไมเลยนี่ แซงผมกันเข้าไปแซงไปเลย ผมไม่รีบ แต่แซงผมแล้วกรุณาอย่าเบรกกระทันหัน เสียงลอยแล้วไอ้เหี้ยอุ้ยโทษโทษโทษ หลุดคำหยาบไหมครับ ไม่ดีนะครับพูดคำหยาบ จริงๆ ไปค่อยๆไป เบื่อรถติดมากอะจริงๆ คุณลองคิดสภาพว่า คุณนั่งขับอยู่ประมาณเนี่ย ตั้งแต่ ที่ไหนก็ได้ที่บ้านคุณไปจนถึงที่ทำงานคุณน่ะ <laughs> ภายในกรุงเทพอะแล้วคุณต้องขับอยู่แค่เนี้ย โอ้โห อนาถมากนะถ้าขับอย่างเงี้ย แล้วคุณลองคิดว่าถ้าเป็นรถใหญ่แล้วแม่งหยุดนิ่ง คือแบบรถไม่ขยับ อยู่กับที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงคุณจะหัวร้อนขนาดไหน <laughs> มอเตอร์ไซค์มันยังแบบซอกแซกไปได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็นะ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวเข้าฐานทัพเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะได้ตัดภาพไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกฝั่งเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ขอมุดก่อนมุด โอ้แม่สาวน้อย ขอทางเลยนะครับผม ชึบมาอีกไหม ไม่มานะ โอ้โหมีหลุมด้วยหรือ นี่ผมก็ปวดแขนเหมือนกันนะครับ มอเตอร์ไซค์มันเยอะไปไหน พี่อย่าผ่าไฟแดงเลยเหรอพี่ ใจเย็นนะครับพี่ครับ ไปครับพี่พี่ขับไป สวัสดีกันอีกรอบนะครับ ผมมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งของท้าทับแหละ พี่ชุบระวังระวัง เข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์มุดได้นะแต่ว่าก็มุดระวังระวังกันหน่อย รถติดหนักมาก ติดหนักมากๆติดหนักติดหนักสัสๆ วันศุกร์ เออว่ะอาทิตย์นี้มันอาทิตย์สุดท้ายของปีใหม่แล้วนี่ว่ะ อาทิตย์นี้มันอาทิตย์สุดท้ายของปีใหม่ก็คืออาจบางคนอาจจะลากลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยรถมันเลยติด นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ใจเย็นพี่ ใจเย็นนะครับพี่พี่อย่าเพิ่งรีบ เบื่อ เบื่อรถติด ร้อนก็ร้อน โอเคครับ โอ้รถพี่คันนี้เคยล้างบ้างปะเนี่ย ฝุ่นเกาะมากอะ โอ้แม่สาวน้อย ฝุ่นช่างเกาะเหลือเกิน เนี่ยพี่ไม่เคยล้างรถเลย หรือว่าพี่ไปบุกป่าฝ่าดงที่ไหนมา เอาลุงไว้ก่อนเลยครับ ไปเลยครับผมไปเก็บเตาใช่ไหมครับ ใจเย็นครับใจเย็นโอ้โห เมื่อกี้เบียดผมมาซะนะ เออ ดี ถ้าชนกันก็นะ บางทีก็มันไปไม่ได้จริงๆอ่ะก็นะ แบบไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้อะ รู้ว่ามอเตอร์ไซค์มันซอกแซกง่ายแต่ว่า บางทีก็ไม่อยากให้แบบขนาดนั้น เนี่ยผมก็ไม่อยากไปเหมือนกันเพราะว่าแบบบางทีมันไปขัดจังหวะมุมเลี้ยวของรถยนต์ ผมขับรถยนต์ กับมอเตอร์ไซค์ย้ำหลายรอบมาก คือแบบบางคนอาจจะด่าผมไงแบบเฮ้ยขับอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมรู้ไงผมถึงกล้าพูดอันไหนผมไม่รู้ผมไม่พูด ที่เบรกแรงมาก บางคันก็กินเลนมามากเลย เฮ้ยชุบรถโปลิส น้ำอะไรวะเนี่ย อ๋อน้ำจากคันรถน้ำข้างหน้า เข้าโค้งมาเร็วๆแบบเจอน้ำอย่างนี้ก็ แถได้เหมือนกัน <laughs> อยากให้มีรถล้างถนนเยอะๆคือแบบบางทีแบบถนนมันลื่นเพราะแบบ ฝุ่นละอองจากล้อรถยนต์ฝุ่นจากแบบดินทรายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบบางทีผมเห็นแค่เอาน้ำมาฉีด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  คือแบบบางทีฉีดแล้วแบบคราบบางคราบมันก็ไม่ออกอะคือมันฝังเข้าไปในเนื้ออยากแบบให้มีเครื่องขัดด้วย ไม่ต้องถึงกับใส่ครีมใส่อะไรแบบแชมพูขัดพื้นขนาดนั้นหรอก แบบแค่แบบบางทีเอาแบบคราบ อะไรอย่างเงี้ยให้มันออกครับบางทีใช้น้ำเปล่าขัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ออกแบบสมมติมีคราบน้ำมันอยู่บนพื้นเงี้ย น้ำเปล่ามันล้างน้ำมันได้หรือเปล่า <laughs> เออจริงๆค่อยๆขับไปนะ ครับ แซงซ้ายผมอย่างนี้เลยเหรอครับ ป้ายพี่ก็ไม่ติด ขืนพี่ชนผมขึ้นมาแล้วผมจะตามกับใครล่ะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ก่อนนะ ใจเย็นๆนะครับถ้าหากใครจะเลี้ยวซ้ายฮะ ใจเย็นๆกันนิดนึง โอเค แท็กซี่คันนี้ยังไงเนี่ย อ๋อ เซนทอร์หรือเปล่า มองไม่ชัดนะครับแต่น่าจะเซนทอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ของสตาเลียน มีพี่ตำรวจมาอำนวยความสะดวกนะครับผมในการยูเทิร์นขอบคุณมากครับผม ใจเย็นๆนะพี่นะ ผมยังอยู่ข้างๆพี่ เปลี่ยนเลนมาเร็วมาก <laughs> ให้จังหวะผมนิดนึง ใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ ขอเข้านิดนึงนะครับ คือบางทีแบบ เห็น คันอื่นกำลังเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ย ต้องดูจังหวะด้วย <laughs> บางทีรถมาเร็วๆแบบเฮ้ยถึงแม้จะเปิดไฟเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ถึงเปิดไม่นานไม่ควรแบบเปลี่ยนกระทันหันก็บางทีแบบ มันกระชั้นชิดเกินไปแบบบางทีรถเขาไม่ได้เตรียมเบรกให้เราอะไรอย่างเงี้ย แบบรถมันกำลังไหลๆอย่างเงี้ยแต่คุณเปิดไฟเลี้ยวมาอย่างเงี้ยก็ดูจังหวะด้วยเหมาะสมก็ เปลี่ยนแค่นั้น โอเคครับ ใจเย็นเนาะ รถไม่แรงครับ ค่อยๆขับ ซอยมันแคบแบบไม่อยากแซงไม่อยากอะไร คือแบบจังหวะแบบบางทีแบบ มุมมันแคบแล้วแบบเราแซงไปอะไรเงี้ย รถมันสวนมามันอันตราย ขับในซอยแคบก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับแต่ว่าคันที่ขับข้างหน้าในซอยแคบต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าเฮ้ยคุณขับช้าแต่ว่ามีคนตามหลังคุณเป็น10อย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเค รู้ว่าขับช้าปลอดภัยนะแต่แบบบางทีครับต้องเห็นใจคันหลังด้วยคุณเนี่ยอันเนี้ยน่าจะขับอยู่ประมาณ30ซึ่งต้องดูคันหลังด้วยว่าเขาตามคุณ อยู่เยอะแค่ไหน ว่าแซงกัน อ๋อพาลูกมาด้วย ขับดีๆนะพี่ หมวกกันน็อกไม่ใส่เลยหาใส่ให้ลูกบ้างนะเวลาแบบ ล้มมาอะไรเงี้ยคนที่เจ็บตัวไม่ใช่แค่เราคนเดียว นะครับ หมวกกันน็อกเด็กมีขายนะอย่าลืม อุปกรณ์ทรง safety อะไรเงี้ย ซื้อมาใส่เถอะ ถึงแม้มันจะแพงแต่มันก็คุ้มกับชีวิตที่เราเสี่ยง เราเสี่ยงบนถนนมากเท่าไหร่มีอุปกรณ์ safety เยอะเท่าไหร่มันลดความเสี่ยงได้มากเท่านั้นนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยแบบกันให้คุณไม่ตาย 100% ก็ตาม แต่อุปกรณ์ safety มันช่วยแบบเฮ้ยแบบหัวกระแทกแบบอย่างเนี้ยมันก็ ลดโอกาสเสี่ยงที่หัวคุณจะเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ยังไงก็ ใครก็ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปละเจอกันบ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ